สวัสดีพี่น้องที่จากแม่สายในเช้าวันนี้นะครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าอีกวันหนึ่งที่เราได้ตื่นขึ้นมานะครับ ที่พระเจ้านั้นอวยพรแล้วก็ทรงนำเรา เช้านี้อยากจะเริ่มต้นด้วยการหนุนใจพี่น้องแล้วก็ ด้วยการหนุนใจ ครอบครัว ของยาย อีนะครับ ที่ ก็ท่านได้จากไปอยู่กับพระเจ้าแล้วนะครับเมื่อวานเรากลางคืนเราก็ได้มีโอกาสนมัสการไว้อาลัย นะครับ ขอพระเจ้าที่จะเล้าโลมครอบครัว แล้วก็เล้าโลมพี่น้องทุกคนลูกหลานทุกคนนะครับ แล้วก็เช้าวันนี้นะครับเราก็จะมา หนุนใจกันด้วยพระวจนะของพระเจ้า นะซึ่งพระคัมภีร์ได้สั่งให้เราหนุนใจกันในข้อความดังต่อไปนี้ ในพระธรรม1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อที่13ถึง18 1เทสะโลนิกาบทที่4ข้อที่13ถึง18นะครับ หัวข้อก็คือการเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า การเสด็จกลับมาขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวแบบนี้ พี่น้องทั้งหลายเราไม่อยากให้ท่านขาดความเข้าใจเรื่องคนที่ล่วงหลับไปแล้ว เพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวัง เพราะในเมื่อเราเชื่อว่าพระเยซูสิ้นพระชนและคืนพระชนแล้ว โดยพระเยซูนั้นพระเจ้าจะทรงนำบรรดาคนที่ล่วงหลับไปแล้วนั้นมากับพระองค์ ตามพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า เราขอบอกพวกท่านข้อนี้ว่า เราที่ยังมีชีวิตอยู่และคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเสด็จมา จะไม่ล่วงหน้าไปก่อนพวกที่ล่วงหลับไปแล้ว คือว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสสั่ง ด้วยเสียงเรียกของหัวหน้าทูตสวรรค์ และด้วยเสียงแตรของพระเจ้า และทุกคนที่ตายแล้วในพระคริสต์จะเป็นขึ้นมาก่อน หลังจากนั้นพระเจ้าจะทรงรับพวกเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่ขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้น และจะได้พบองค์พระผู้เป็นเจ้า ในฟ้าอากาศ อย่างนั้นแหละ เราก็จะอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นนิจ เพราะฉะนั้นจงหนุนใจ กันด้วยถ้อยคำเหล่านี้เถิด นะนี่เป็นถ้อยคำของ พระเจ้าที่ตรัสมาถึงเราทั้งหลายที่บอกแล้วก็หนุนใจเราทั้งหลาย นะ เราทั้งหลายทุกคนที่เชื่อในพระเจ้าเรามีความหวังที่เหมือนกันก็คือเรารอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์ เรา รอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์นี่เป็นความหวังของเราทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้า พี่น้องครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดถึงเรื่องนี้ นะเราก็จะรู้สึก มีความหวังแล้วก็มีกำลัง มีสันติสุขที่มาจากพระเจ้า นะเพราะ เราจะมีชีวิตที่ไม่ได้ ใช้ชีวิตไปวันๆแต่เรามีเป้าหมายเรามีความหวังใจอยู่เสมอ นะเพราะว่า พระเจ้านั้น สัญญากับเราและพระองค์จะเตรียมที่ให้กับเราอย่างมากมายเพื่อเราจะไปอยู่กับพระเจ้า นะแต่ว่าในวันนี้ เราทั้งหลายกำลังเผชิญกับ โลกที่ชั่วคราว นะครับ ผมอยากจะนำพี่น้องออกมาจากความรู้สึกกังวลความรู้สึก เครียดความรู้สึก เหน็ดเหนื่อยกับการงานที่เราทำอยู่บนโลกใบนี้ อยากจะให้พี่น้องลองคิดดูว่า แท้จริงแล้วในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ในโลกใบนี้เนี่ย มันใช่สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำหรือเปล่า พี่น้องลองใคร่ครวญชีวิตของเราหลายครั้งเราวุ่นวายกับโลกใบนี้มากเกินไปหรือเปล่า นะ ถ้าวันนี้เรามีโอกาสมาคิดถึงเรื่องราวขององค์พระผู้เป็นเจ้า นะแล้วเดี๋ยวกลางคืนวันนี้นะครับเราก็จะมีนมัสการที่คริสตจักรนะไว้อาลัย คุณยายอีนะครับที่ได้จากไปอยู่กับพระเจ้า ถ้าพี่น้องมาร่วมงานนะเราก็จะได้มีโอกาสใคร่ครวญถึงชีวิต แล้วก็จะได้มีโอกาสใคร่ครวญถึง สิ่งที่ สำคัญ อะไรที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา นะเมื่อเราเข้าใจในสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเราเราก็จะเริ่มเอาสิ่งที่ไม่สำคัญออกไปจากชีวิตของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะหนุนใจพี่น้องให้ใคร่ครวญแล้วก็ให้เรามีความหวังร่วมกันให้เรา รอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกันและให้เรานั้น ไม่ทุกข์แล้วก็โศกเศร้าจนเกินไป นะเพราะว่าในข้อที่13บอกว่าอย่าให้เราทุกข์โศกมากจนเกินไป เป็นเหมือนคนที่ไม่มีความหวังทั้งๆที่เรามีความหวังนะครับเมื่อเรามีความหวังเราต้องมีสันติสุขที่มาจากพระเจ้า นะ ถ้าคนที่จากไปหรือว่าคนที่ ไปอยู่กับพระเจ้าเนี่ย เราต้องชื่นชมยินดีนะเขาได้อยู่ในอ้อมอกของพระเจ้า แต่ถ้าตัวเราเองนี่แหละเราต้องมาคิดถึงตัวเราถ้าเราเชื่อพระเจ้าจริงๆหรือว่าเรายังไม่ได้เชื่อเนี่ย นี่เป็นสิ่งที่ เราต้อง มารู้สึกเสียใจกับตัวเองถ้าเราไม่ได้เชื่อพระเจ้าหรือพี่น้องของเราที่ยังไม่ได้เชื่อพระเจ้าเราต้องเสียใจถ้าเขาจากไปโดยที่เขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้านี่เป็นสิ่งที่เราต้องเสียใจ นะครับแต่ว่าวันนี้ให้เราไปคิดถึงตัวเราเองแล้วก็ให้เราได้ใคร่ครวญถึงชีวิตของเรา นะครับให้ถ้อยคำของพระเจ้าในพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ที่จะหนุนใจ เราทั้งหลายทุกๆคนที่ยังมีชีวิตอยู่ นะให้เรารอคอยและให้เราเตรียมชีวิต ต้อนรับการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์ นะแล้วเราทั้งหลายจะได้พบกับพระเจ้า หนุนใจเรานะครับหนุนใจเราขอพระเจ้าเสริมกำลังเราวันนี้เราเหนื่อยวันนี้เราทุกข์ยากลำบาก แต่เรามีความหวังเพราะเราเชื่อว่าวันหนึ่งเราจะได้อยู่กับพระเจ้าครับและเราเชื่อว่าวันหนึ่ง เราจะไม่เหน็ดเหนื่อยและเราจะไม่หิวกระหายอีกต่อไป เมื่อเราได้มีพระเยซูคริสต์แล้วก็ได้อยู่กับพระองค์ตลอดไปเป็นนิจนะครับ เราอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณสำหรับวันนี้เช้าวันนี้ที่พระเจ้านำเราทุกๆคนให้มีโอกาสที่จะตื่นขึ้นมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งและก็ดำเนินชีวิตอีกวันหนึ่งขอพระเจ้าเมตตาในตลอดทั้งวันนี้ให้เราได้ใคร่ครวญถึงชีวิตของเราให้เราได้ เข้ามา มีความหวังเช่นเดียวกับเราทั้งหลายที่เรารอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้าเพื่อเราจะพบกับพระองค์และเพื่อเราจะ ได้มีชีวิตที่ นิรันดร์เหมือนกับที่พระองค์สัญญาไว้กับเราขอพระเจ้าเมตตาพี่น้องหลายคนที่กำลังเหน็ดเหนื่อยกับการงานทุกข์ยากลำบากหรือว่าขัดสนหรือว่ามีความกังวลเครียดต่างๆขอพระเจ้าเมตตาให้เราได้ละทิ้งสิ่งเหล่านี้ความกังวลกระวายความเครียดให้เรามาเข้าสู่ความหวังที่พระเจ้านั้นรอคอยให้เกิดขึ้นแล้วก็เราทั้งหลายก็รอคอยขอพระเจ้าเมตตาให้เราทั้งหลายที่จะรอคอยการเสด็จกลับมาขององค์พระเยซูคริสต์และให้เรื่องราวในตอนนี้เป็นความหวังใจของเราเพื่อเราจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยสันติสุขที่มาจากพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาขอพระเจ้าทรงเปิดใจของเราความเข้าใจของเราแล้วก็สันติสุขความหวังใจที่แท้จริงของเราเพื่อเราจะมีชีวิตที่จะ เต็มไปด้วย ความชื่นชมยินดีขอพระเจ้าเมตตาฝากมอบพี่น้องทุกๆคนในการงานในการทำกิจการงานต่างๆนั้นให้ได้รับการสถาปนาที่มาจากพระเจ้าแล้วก็เสริมกำลังพี่น้องที่กำลังไม่สบายขอพระเจ้าแตะต้องรักษาพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยทุกคนขออำนาจแล้วก็ฤทธิเดชของพระเยซูคริสต์ผ่านพระโลหิตของพระองค์นั้นที่จะแตะต้องรักษาพี่น้องที่เจ็บไข้ได้ป่วยทุกๆคนให้เขาทั้งหลายนั้นที่จะรับการแตะต้องที่มาจากพระเจ้าเพื่อเขาจะได้เห็นถึงการรักษาการอัศจรรย์ ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านทางการรักษาของพระองค์เราขอการเยียวยาบาดแผลในจิตใจหลายคนที่กำลัง มีความทุกข์ใจรวมถึงความสัมพันธ์ในครอบครัวที่ไม่ดีขอพระเจ้าทรงรื้อฟื้นแล้วก็เสริมกำลังแล้วก็ประทานความรักความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันให้กับครอบครัวนั้นๆขอพระเจ้าเมตตาและฝากมอบตลอดทั้งวันนี้ไว้กับพระองค์เราทูลขอทุกอย่างในที่เราอธิษฐานนี้ด้วยความเชื่อในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนนะครับขอพระเจ้าอวยพรแล้วก็เสริมกำลังพี่น้องทุกท่านตลอดทั้งวันนี้นะครับสวัสดีครับ